สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนสร้อยคอทองคำ 1 กิโลครึ่ง วันที่ 30 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อห้างเพชรทองชินเยาวราช ซึ่งได้โพสต์ภาพสร้อยคอทองคำหนัก 1 กิโลครึ่ง โดยเพจดังกล่าวระบุข้อความว่า สร้อยคอทองคำ 1 กิโลครึ่งเท่ากับ 100 บาท ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังถามว่าถ้านับเป็นเงินจะราคาเท่าไหร่ ซึ่งบางรายก็ตอบว่าเกือบ 3 ล้าน บางรายก็บอกว่าประมาณ 2.8 ล้าน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ